นี้มันเป็นผิวหนังที่อักเสบไปละนะคะ
แต่ว่าใช่เพียงแต่ว่า ตอนนี้งานว่าจ้างมันไม่มีที่เก็บเอกสาร
มันจะยิ่งบวมมากขึ้นเพราะ
เรื่องมันมีแค่
เอื้อมใช้ยาชาแบบหยดเมื่อกี้นะ
ครับ
คุณนกไม่ต้องกลัวนะนิดนึง
ไม่ดูดีกว่ากลัว
ไม่ต้องดู
ปล่อย
แล้วพอเห็นแล้วแล้วตอนนี้เอาจริงๆเขาก็ไม่สนใจเรื่องนี้
ไม่สนใจ
ก็มี
อยู่ดองเราสักกี่ปีก็เรื่องนี้
ไอ้ตอนโดนที่ดายังโดน
พี่เอื้อมทำนานแล้วใช่ไหมครับเนี่ยลูกค้าเยอะมากเลย
ฮะ นานแล้วจ้ะ
อืมครับ โชคดีมากเลย
นิดนึงค่ะ ไหวไหม
ครับ
คุณนกเก่งมาก
อ๋อ อืม
อ่ะ
ครับพี่เอื้อม
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอื้อมโยกหนองออกก็ออกละ
ครับ
หนึ่ง สอง หนองออกละ
อย่างตอนที่
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ที่เป็นผู้คนทำงานที่เข้ามาสอนเรา ซึ่งก็ถูก เขาไม่เอามันมา
นิดนึง
สองคนแล้วเอามันมาคนเดียว
เออ
หาคนทำงานมาสองคนแล้วคนไม่ทำงานมาคนเดียว
ก็ปล่อย
อ่ะ
งาน
หนองสีเหลืองออกแล้ว ทีนี้ก็จะกลายเป็นหนองปนเลือด
ว่ามันไม่มีคนทำงาน
ตอบไม่ไงก็แล้วตอบว่า ไม่ทำก็ไม่ทำ
ไม่ทำก็ไม่ทำมีงานเร่งด่วนไม่ทำก็คือไม่ทำ
มันไม่ทำ
แค่
มันไม่ทำ
เขาถามเราก็ถามเราเราก็บอกว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วมีคนช่วยงานมันน้อยก็แต่ ทำได้แค่นี้
ไอ้นั่นเป็นกลุ่มแก
คุณนกนิดนึงนะ
เราก็ต้องบริหาร
เนี่ยค่ะ พอหนองบนเลือดออกคุณนกก็จะดีขึ้นแล้ว
อย่าเอามา
เดี๋ยวว่าปัญหามันก็หาทางออก ต่อไปนั้นไปตอบผู้ใหญ่เองนะ
หมดแล้วค่ะคุณนก
ลาพักร้อนเกิดจังหวะเราลาพักร้อนพอดีผู้ใหญ่เรียกหามันหาคนไม่ได้ ลาก็คือลา
จบ
ครับพี่เอื้อม
โรงพยาบาลใช่ไหม เก่งอยู่ไหนเก่งอยู่ไหนเก่งอยู่ไหน
ต้องไล่หนองออกนิดนึงเนาะ
หาแล้วเก่งเป็นก้อนเลยพี่
ลาวความหมายก็คือปิดโทรศัพท์ไปเลยให้แก้วติดต่อไม่ได้
เราก็
ให้มันดิ้นรนกันเอง
เขาจะเขารู้นะพี่
เพราะค่าโทรศัพท์เราเบิกไม่ได้เรารู้ว่ามันเบิกได้มันโทรศัพท์ส่วนตัว
คุณครับพี่ครับ
อ่ะคุณนกดูนะถูกอย่างนี้เป็นไงบ้างคะ
อืม ครับ
เป็นไงคะ
ก็ยังเจ็บเจ็บอยู่ครับ
อ่ะแล้วก็กดอย่างนี้เป็นไง
ขออะไร
อ่ะคุณนกลองกดอย่างเงี้ย โล่งไหม เสร็จแล้วดู
โอ้